พี่นางนะครับเมื่อวานนะครับมาเที่ยวที่ร้านนะครับปิดสินค้าไปนะครับก็คือแสนเก้าหมื่นนะครับสองพันเก้าร้อยครับเพื่อนๆปิดไปนะครับเกือบสองแสนบาทนะครับปิดไปนะครับเออเกือบสองแสนบาทก็คือพี่นาลงเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานน้ําดื่มนี้ครับน้าดื่มย่อเออจีอาร์เนี่ยนะครับนะครับที่เพื่อนๆกินกันบ่อยๆทั้งประเทศเนี่ยครับเป็นเจ้าของโรงงานน้ําดื่มแบบนี้นะครับอร่อยนะครับเอเคเนี่ย นะครับพิจินะครับเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สินค้าตัวเนี้ยแต่ว่าเวลาเจอพิจ r รนะว่าบางครั้งอาไม่ใช่พูดผิดพี่นะลงนะครับโรงงานน้ำาลิตเจิบางครั้งก็ยอมรับตรงๆนะครับว่าด้วยด้วยระดับระดับอะไรนะเขาเรียกว่าสิ่งที่แกคุยอ่ะมันใหญ่นะครับมันยิ่งใหญ่แล้วเราเองบางทีเป็นเด็กๆเราก็ไม่ทันนะครับตามไม่ทันก็คือคุยกันกันกันก็สนุกมากนะครับเมื่อวานบทสนทนานะครับก็เนี่ครับอย่าที่ซื้อไปนะครับแบงค์สิบบาทนะครับยกก้อนนะครับ พี่นรงก็ปิดไปนะครับราคานะครับอันนี้คือของที่มีในร้านนะครับที่ปิดไปแล้วก็คือตามนี้เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามหมื่นแปดพันบาทแคปจอกันมาได้เลยนะครับแคปจอกันมาได้เลยนะครับสามหมื่นนะครับแปดพันบาทนะครับนี่ครับพี่นายรงก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบทสนทนาเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่านะครับพี่นายรงจะเป็น พี่ที่มีวิสัยทัศน์ลักษณะที่บอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะมีค่าในอนาคตนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะมีค่าในอนาคตนะครับแกจะเป็นคนเก็บหมดเลยนะครับอันนี้ครับเหมือนที่ปิดไปแล้วก็คือมีก้าวหน้านะครับแล้วก็ก้ากลางนะครับแล้วก็ก้าหลังแบบนี้นะครับ9ก้าเก้าก้านี่ฮะชุดแบบนี้เนี่ยก็นักสะสมก็จะชอบกันมากเลยนะครับบทสนทนาเมื่อวานที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่านะครับ ในอินเทอร์เน็ตตอนนี้มีนักวิชาการต่างๆที่ไม่ใช่หมอดูเนาะนักวิชาการต่างๆที่ไม่ใช่หมอดูเพื่อนๆก็แคปจอไปพังๆเลยนะครับมีบทสนทนาต่างๆที่ไม่ใช่หมอดูอ่ะเขาบอกว่าเออปีนี้ทองคําอาจจะนะครับอาจจะนะครับใช้คําว่าอาจจะขึ้นเป็น2เท่าจาก3 0,000ืนะครับเป็น6 0 0 0ืนะครับก็สนุกดีนะครับได้คุยได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแล้วก็ยังมีอะไรนะครับเขาบอกว่าเออให้ดีนะครับเราควรจะเก็บนะครับที่ดินนะครับที่ดิน ทองคงาเงินสดอ่าที่ดินทองคาแล้วก็เงินสดนะครับแล้วก็ตามไปด้วยเจ้าเหรียญบิตคอยน์อะไรที่เป็นข่าวกันอยู่ในตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนเนรู้จักเหรียญบิตคอยน์ก็ทักทักกันมาได้เลยนะครับ <c oughs> ก็แบงค์ตัวอย่างแบบเนี้ยมันมีค่านะครับแบงค์ตัวอย่างแบบนี้มีค่าเพราะมันเป็นแบงค์ที่เขาทดลองพิมพ์ก่อนที่จะพิมพ์จริงนะครับ ทดลองพิมพ์ก่อนที่จะพิมพ์จริงก็คือมีลายน้ําแบบนี้ถูกต้องเลยนะครับเพื่อนมีลายน้ํานะครับแต่แบงค์นี้ไม่มีค่า1 0 0 0พันนะครับเพราะเป็นแค่แบงค์ตัวอย่างนะครับเลขที่ออกมาก็คือเลข 9K นะครับเพราะว่าเขาจะตั้งใจว่าจะรันแค่ 9K อย่างเงี้ย แล้วก็ศูนย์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 เงี้ยตลอดเลยนะครับแต่เป็นแบงค์ตัวอย่างนะครับเขาเรียกว่าแบงค์ทดลองการพิมพ์นะครับแบงค์ทดลองแม่พิมพ์แบบเนี้ยอ่าแล้วก็ลายสวยๆแบบนี้นะครับเพื่อนลายสวยๆแบบเนี้ยพอ่อพี่ลรงก็จะชอบเก็บอะไรประมาณนี้นะครับชอบเก็บสินค้าอะไรประมาณนี้นะครับอ่านะครับนี้นะครับนี่ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเป็นแบงค์ตัวอย่างนะครับไม่ใช่แบงค์จริงแต่ก็ไม่ใช่แบงค์ปลอมด้วยนะครับที่สำคัญก็ไม่ใช่แบงค์ปลอมเป็นแบงค์จริงนะครับนะครับอยู่ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับราคาชุดนี้นะครับแคปจอกันเลยนะครับเพื่อนสนใจก็แคปจอกันมาได้เลยนะครับพี่นาลงก็คุยกันนะครับด้วยความสนุกเลยคือบอกว่าที่ดินนะครับทองคํานะครับแล้วก็เงินสดแบบเนี้แต่ต้องเป็นเงินสดที่มีมูลค่าเพิ่มเดี๋ยวต้องเป็นเงินสดที่มีมูลค่าเพิ่มแบบนี้นะครับพี่นาลงก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วคุยไปคุยมานะครับก็ไม่รู้ออกอีเท่าไหนแกก็เลยโทรไปบอกลูกเลยนะครับว่าเาลูกเอาตังค์ไปยี่สิบล้านนะครับเอาตังค์ไปยี่สิบล้านนะครับไปซื้อทองคำสิบล้านครับไปซื้อทองคำสิบล้านแกบอกว่าถ้าเกิด <c oughs> แกลงทุนด้วยเงินยี่สิบล้านใช่ไหมพีน่นะลงลงทุนด้วยเงินยี่สิบล้านไปแล้วบอกโทรบ,บอกลูกบอกว่าอ่าให้ไปซื้อทองคำสิบล้านนะครับแล้วก็ไปซื้อเหรียญบิตคอยน์นะครับบิตคอยน์อะไรเนี่ยครับอีกสิบล้านนะครับ แกบอกว่าแค่ทองนะครับถ้าเกิดสิ้นปีนี้เป็นตามนักวิชาการพูดกันนะครับถ้าตรงกลับตามนักวิชาการพูดกันก็คือขึ้น2เท่าจาก3 0 0 0มื่นไป0 0 0 0ื่นแบบนี้แกก็หลุดทุนแล้วนะครับแกก็คือได้20ล้านกลับมาแล้วจากทองคำนะครับส่วนไอ้เจ้าหลิบโคอินอะไรไม่รู้ที่จะขึ้นไป10เท่านะครับแกก็บอกให้ไปซื้อสัก10ล้านนะครับซื้อ10ล้านนะครับแกว่าถ้าเกิดทองคําช่วงแรกเนี่ยขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยทองคําช่วงแรก ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วที่10อาจากาก3 0 0 0นนะครับเป็น60,000อย่างที่นักวิชาการมาทายๆกันนะครับแกก็หลุดทุนแล้วนะครับก็จะกลายเป็นว่าแกจะเหลือเหรียญบิตคอยน์ฟรีนะครับ10ล้านนะครับและถ้าเกิดเหรียญบิตคอยน์อะไรกันเนี่ยมันขึ้นไป10เท่าเท่ากับว่าแกก็จะได้เงินร้อยล้านนะครับก็เท็ดเสร็จนะครับ คุยกันแล้วก็ตกใจนะครับแต่ก็ตามไม่ทันนะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับจะเข้าใจขนาดไหนนะครับก็ทักได้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่าเอ๊แนวคิดของพี่นรงนี่ดีไหมนะครับแต่ทั้งหมดพี่นรงว่าจะซื้อนะครับพี่นรงบอกว่าพี่นรงจะซื้อนะครับโรงงานน้ําดื่มน้ําส้มนี่ครับจะซื้อนะครับแต่ตักเองก็ไม่ทราบนะครับว่าจะได้ซื้อเมื่อไหร่นะครับก็เอาเป็นว่านะครับก้อนนี้นะครับอยู่ที่นะครับสี่หมื่นแปดนะครับสำหรับแบงค์ยี่สิบนะครับนี่นะครับพันใบนะครับเรียงเลขนะครับ ก็ต้องอาศัยว่าใครที่พอเข้าใจก็อธิบายตีมาได้เลยนะครับว่าออทองคำนี่มันจะขึ้น10จาก30,000ื่นเป็นหกหมื่นจริงไหมนะครับตีก็ไม่ทราบนะครับหรือว่าบิตคอ i นจะขึ้นไปอีกสิเท่าจริงไหมนะครับและแนวความคิดที่ว่าลงทุนไป20ล้านรอทองคำขึ้นเท่าตัวก็หลุดทุนแล้วก็ได้บิตคอ i นมา10บล้านนะครับแล้วก็ สิบล้านมันจะโตขึ้นสิบเท่าก็กลายเป็นร้อยล้านนี่จริงหรือไม่นะครับเหรียญบิตคอยน์คือเหรียญอะไรนะครับแต่ตีชอบเงินสดแบบนี้นะครับที่มีมูลค่าเพิ่มนะครับเพื่อนเพื่อนสังเกตนะครับจากแบงก์ยี่สิบที่มีมูลค่าสองพันวันนี้ความเติบโตก็เป็นสี่พันห้านะครับพี่นันลงก็ชอบเก็บแบบนี้เหมือนกันนะครับก็เก็บทุกอย่างที่มีค่าอ่าอย่างนั้ดีกว่าเก็บทุกอย่างที่มีค่านะครับเพื่อนเพื่อนเอาเป็นว่าได้ใครเข้าใจนะครับสำหรับนี้นะครับที่เขาบอกกันว่าเป็นเด็กเลิกเรียนนะครับ ชี้กันเลยเด็กเลอกเรียนแล้วมีตัวหนังสืออะไรแบบน,น,น,นี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ครับแหนบละสามหมื่นบาทนะครับพระเทพนะครับแบงกโลอาวิยรายน้ําหายากอะไรด้านหลังหายากแบบนี้นะครับก็สามหมื่นนะครับสามหมื่นบาทนะครับอชอบอะไรนะครับเพื่อนๆืก็ทักมานะครับคําถามที่น่าสนใจท้ายคลิปนะครับคําถามที่น่าสนใจท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆว่า อะไรที่น่าเก็บที่สุดนะครับทองคํานะครับหนึ่งที่ดินก่อนเอาที่ดินก่อนที่ดินนะครับทองคํานะครบบับเงินสดครับเงินสดเหมือนที่ตีชอบเก็บแบบเงินสดแบบเนี้ยอะไรดีกว่านะครับเห็นไหมครับห้าพันนะครับเติบโตมาทุกวันนี้ก็หมื่นห้าแล้วนะครับพอผ่านไปก็จะเติบโตขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยเพื่อนๆเอาง่ายๆเลยนะเพื่อนๆดูง่ายๆเลยนะก็คือเนี่ยแบงก์ห้าสิบรุ่นแรกของประเทศไทยเนี่ย เนี่ยมันก็โตมาจาก5้าพันนะครับทุกวันนี้ก็2 5 0ห0ืนห้าใช่ไหมแบงค์ห้าสิบดาวเนี่ยก็หาไม่ได้แล้วก็เติบโตจากห้าพันมาเป็น15,000หมืนห้านะครับก็เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวให้อยๆได้ขับจอกันนะครับอืมนะครับขับจอกันนะครับนี่นะครับชอบอันไหนนะครับอ่าเราจะแบงค์นะครับแบงค์โบลานะครับหลอดแปดยุคสงครามนะครับ รอบแปดลุกสงครามใบละหมื่นหนึ่งนะครับแคปจอกันได้ครับเพื่อนหนึ่งสองช่ำนะครับหนึ่งสองช่ำนะครับแล้วก็แบงค์รอแปดไม่ผ่านใช้นะครับเพื่อนแบงค์รอแปดไม่ยับไม่ผ่านใช้นะครับใบละหนึ่งพันบาทนะครับหยิบมาใบเดียวดีกว่าคอแห้งมากเลยนะครับตอนนี้นะครับเห็นทีนะครับจะได้ดื่มน้ําของของพี่นลงแล้วนะครับเนี่ยอ๋อนี่ครับหนึ่งพันบาทแคปจอนะครับเพื่อน อ้าโอเคแล้วก็นี่นะครับที่พี่ <c oughs> นลงปิดไปนะครับโรงงานน้ําดื่มก็คือแบงค์บาทนะครับแบงค์บาทแบบนี้เลยนะครับพเพื่อนๆแบงค์บาทแบบนี้เลยนะครับนี่ครับแบงค์บาทแบบนี้เลยนะครับหมื่นแปดพันบาทนะครับพเพื่อนๆสนใจก็แคปนะครับขนาดพี่นลงยังปิดไปเลยนะครับ พีน่นลงจะไปซื้อทอง10ล้านจะซื้อนะครับใช้คำว่าจะซื้อทอง10บล้านแล้วจะไปซื้อเหรียญบิตคอยน์อีก10ล้านนะครับก็ลุ้นกันนะครับว่าปลายปีนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับที่เขาทายๆกันนะครับคือไม่ใช่หมอดูนะักนักวิชาการทั่วโลกเนี่ยทำนายกันก็ค่อยว่ากันนะครับเพื่อนนี่เหมือนแปดแคปจอรนะครับเพื่อนๆอ,นอเห็นไหมฮะ นี่เพื่อนแบงค์ห้าบาทร้อยใบก็คือห้าร้อยใช่ไหมครับทุกวันนี้ไม่ใช่ห้าร้อยบาทเลยนะครับเพื่อนทุกวันนี้ก็คือห้าหมื่นบาทนะครับแคปจอกันได้เลยนะครับเพื่อนห้าหมื่นบาทนะครับนีๆๆๆๆ่นี่นี่สนใจก็แคปจอกันได้เลยนะครับเพื่อนนี่ห้าหมื่นบาทครับหนึ่งสองสามนะครับแบงค์ห้าบาทนะครับเห็นไหมยิ่งเก็บยิ่งดีต <ๆ S 1> ิดชอบเงินสดเป็นพิเศษเพราะยิ่งเก็บก็ยิ่งโตนะครับ แต่ต้องเก็บเป็นของที่เป็นมีมูลค่าที่เติบโตได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับลายน้ํานะครับสมเด็จย่านะครับนี่ลายน้ําสมเด็จย่าครับใบละสามพันบาทนะครับเพื่อนๆใบละสามพันบาทนะครับแคปจอนหนึ่งสองซ้ำนะครับก็คุยกันมานานมากแล้วนะครับขออนุญาตเลยนะครับขออนุญาตนะครับนี่ครับน้ําส้มครับน้ําส้มเป็นพื่อนเคยกินแน่เลยอ่ะเนี่ยยี่ห้อนี้เลยนะครับบิดครับ อืขอกินก่อนนะครับอร่อยมากครับหวานอร่อยครับ